แล้วพี่ชาร์กยิงตายพี่อูช่วยด้วย
กูตู กูตู่เป็นอะไร
พี่อูก็ตือหัวแตก
กูตู่แพ้พี่สักคนไม่ได้หรอ กูตู่
ไม่ได้
กูตู่ชนะมาแล้วเยอะแล้วกูตู่แพ้พี่สักคนไม่ได้หรอ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้พี่ชาร์คจะมาสุ่มเพชร FreeFire ตอนนี้พี่ชาร์คมี1เพชรนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่ชาร์คจะสุ่มเพชรยังไงให้คุ้มสุดๆไปเลย เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะก็คือเว็บ Respect นะคะ วิธีการก็ง่ายๆก็คือเข้าสู่ระบบแล้วก็มาในเว็บเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องเติมเงินก่อนวิธีเติมเงินก็ง่ายๆเลยนะคะ ก็มีระบบเติมเงิน True Money แล้วก็ True Wallet แล้วก็ผ่านธนาคารนะพี่จะเติมเงินผ่าน True Money นะทุกคน ก็หลังจากที่เราโอนเงินผ่าน Wallet แล้วนะ เราก็มาใส่เลขอ้างอิงเดี๋ยวพี่จะขึ้นเลขอ้างอิงให้นะเราก็กดเลขอ้างอิงไปเลย หลังจากที่เราทำการกดเลขอ้างอิงเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดทำการยืนยันทำรายการโอ้โหแล้วเราก็จะได้มา 200 เครดิตนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มเพชรกัน วิธีปั๊มเพชรของพี่ชาก็ง่ายๆนะคะ เพียงแค่เรามาที่สุ่มของรางวัลแล้วก็เลือกเกมที่เราต้องการเลยมีทั้ง Lucky Spin Spin Rare แต่พี่ชาร์คจะเลือกเป็น Lucky Spin นะทุกคน แล้วเราก็ใส่ UID ผู้เล่นของเราไปได้เลย อันนี้ก็คือ UID ของพี่นะ เราก็กดนี่ Lucky Spin เราก็จะเข้ามาที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันดีกว่า สุ่มครั้งละ 10 เครดิตหรือก็คือ 10 บาทนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสุ่มกันเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่ชาร์คจะได้อะไร โอ้โห 1,800 เพชรอะทุกคน เฮ้ยดีมากเลยอะ อะไรอีกอะพี่จะลองสุ่มอีกประมาณสัก 3-4 ครั้งนะทุกคน โอ้จะมีการสุ่มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคนแบบเรามีโอกาสได้อะเพราะว่าโอกาสไม่ได้เพียงแค่หนึ่งเอง ไม่ได้เสียดาย พี่เหลืออีก30 เครดิตนะคะ โอ้ ตอนนี้เพชรของพี่ช้างมี 2,600 แล้วทุกคน เราเสียไป200แต่เราได้ 2,000 เพชร 2,000 กว่าเพชร โอ้โห คุ้มสุดๆเลย ถ้าใครสนใจก็ลองมาเติมกันได้นะคะที่ Respect นะคะ ตู่อย่าไม่ต้องอ่อนให้พี่ก็ได้นะ
โอเคครับได้เลย จริงนะ
<laughs> อ่อนให้นิดนึงก็ได้ แต่ถ้ากูตู่แพ้พี่อ่ะ กูตู่ต้อง มาเป็นแฟนพี่เกมหนึ่งนะ
โอเค ไม่แพ้หรอก ผมเชื่อ
ใช่เปล่า
ผมเชื่อฝีมือผมใช่
พี่ก็เชื่อมั่นในฝีมือตัวเองอยู่เหมือนกัน เพราะพี่อ่ะ
<laughs>
จะไม่แพ้
ได้เลยเกมนี้น่าจะจบเร็วนะ
ทำไมอ่ะกูตู่
ผมยิงแม่นนะพี่ช้าผมยิงแม่นนะ
ได้เลยกูตู่ยิงมาเลยพี่พร้อม แต่กูตู่ระวังพี่ยิงคืนนะ
ได้เลยผมเล่นเชิงไหนอะเชิงมะละกอเชิงตึงมะละกอหรือเชิงตึงมะม่วง
อ่า เชิงว่ารักกันได้ปะ
หรือว่าเชิงมะละกอก่อยเชิงมะละกอก่อยไหมเป้ง
เฮ้ย เฮ้ย
ทำนะเตรียมความพร้อมกัน
เอ้ย ไปไหน พี่อัดตัวนะ
นี่แหละ ไปเชได้เลย
พี่อัด อัดใจได้ไหมอะ
เอ้ยไงนี่ไง
อัดใจได้ไหม
นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง
เอ้ย
นี่ไง จะตายแล้ว
โกโต
ผมจะยิงแบบแม่นเลยละกันนะ
ได้
สองเม็ดนี้ต้องโดน
ได้เลย
ภายในสองเม็ดนี้ต้องโดนทั้งเม็ด
กูตู่จะแกล้งพี่
แป้ง
เฮ้ย
ยิงยากจังเลยอ่ะ
กูตู่อย่าอ่อนให้พี่หน่อย
ไม่ยิงยากจังเลย
ก็พี่อัดตัวไง
โอ้ แล้วพี่ชาร์กยิงตายพี่อูช่วยด้วย
กูตู กูตู่เป็นอะไร
พี่อูก็ตือหัวแตก
กูตู่เป็นอะไร
โอ้เม็ดเดียวเลยนะเมื่อกี้
แน่นอนเขาบอกเราจะไม่อ่อนให้
ได้เลยเอาใหม่ <laughs> เมื่อกี้แบบว่าต่อให้ศัตรูตายใจอะไรอย่างเงี้ยพี่ชาร์ค
อื มได้เลย
มันเป็นแผน
คุณตู่อย่าแพ้หมดนะ
<laughs> เมื่อกี้มันเป็นแผนไงเป็นแผน
พี่
ที่ผมแบบเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
พี่น่ากลัวนะตู่ถ้าตู่มาเป็นแฟนพี่อะ
ยา แป้ง แป้ง มาอยู่ข้างในเลยแป้งมายิงยากจังเลยอ่ะแป้งเอ้ยมายิงยากจังเลย
อย่าหนี
มายิงยากจังเลย มายิงไม่โดนเลย
ไปไหน ไปไหน ไปไหนคะน้องกูตู่จ๋า
พี่ พี่ไปซื้อพาวัดไหนมาหรอ
พี่บวชเลยตอนเนี้ย
เฮ้ย
พี่บอก
เฮ้ยผมยิงไม่โดนเลยอ่ะ
พี่บวชเลย
แป้ง
อุ้ย กูตู่
เม็ดเดียวเลย
กูตู่จะทำอะไรพี่ กูตู่ กูตู่จะทำอะไรพี่
นี่ โดนแน่
กูตู่จะทำอะไรพี่อ่ะกูตู่พี่ขอไอวอนหน่อยได้ไหม พี่ขอไอวอนเลย
ๆได้ผมซื้อทันนี่เกือบไม่ทันอ่ะซื้อปุ๊บร้านค้าหายเลยอ่ะ ซื้อไวมากผมอ่ะ
ขอไอวอนหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> ระหวาดระแวง
อย่ายิงอย่ายิง
ผม ผมแบบว่า ผมระหวาดระแวง
เฮ้ยพี่ไม่ใช่คนแบบนั้น
แป้ง แป้งอุ้ยเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะแป้ง
โอ๊ย เฮ้ย
แป้ง
อย่าทำอย่างนั้นเลย
แป้งโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ต้องเอาปืนที่แบบว่ามีประสิทธิภาพกว่านี้ละ
กูตู่จะรังแกพี่เหรอ
ใช่
กูตู่จะรังแกพี่จริงๆเหรอ
จริง
ไม่สงสารพี่เหรอ
ๆเวลามีผู้หญิงมาหนึ่งกับผมก็แกล้งทุกคนเลยอ่ะแบบว่า
ไม่ลองแกล้งเป็นแฟนกันบ้างเหรอ
แกล้งได้ได้นะ
กูตู่ต้องยอมพี่ ไม่ใช่
มาเลยผมพร้อมแล้วผมพร้อมแล้ว
พร้อมเป็นแฟน
แป้ง แป้ง แป้งเฮ้ยแป้งเอ้ย
กูตู่จะหนีสิ
แป้งเอ้ยเจ็บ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 มาได้เจ็บมาได้แป้งเรียบร้อย <laughs> 2 เม็ดเลยนะ เมื่อกี้ผมยิง2 เม็ดเลย
คือต้องเลือดเหลือ หนึ่งอย่างเงี้ยจะเอาอะไรรอดล่ะ
อุ้ย แต่ว่ามันก็แดงเถือก2 เม็ดเลยนะเมื่อกี้
กูตู่ไม่เอ็นดูพี่หรอ
แป้ง แป้ง แป้งใช่ผมเล่นปืนนี้มันน่ารัก
ไม่เอ็นดู
เสียงมันน่ารักเหมือนเสียงพี่ไงปืนเนี้ยเห็นปะแป้ง
เราไม่รักพี่บ้างหรอ
นะครับ
รักก็อ่อนให้บ้างสิ กูตู่เล่นโหดมาก
ผมไม่โหดหรอกผมฟุก
อ๋อ
แป้ง แป้ง
กูตู
แป้ง
เอ็นดูหน่อย
แป้ง
น่ากลัวมากแต่ละคน
ซ้ายมาขวาซ้ายมาขวาซ้ายมาขวาแป้งซ้ายมาขวา
อุ๊ย
แป้งซ้ายมาขวาแป้งอุ้ย
โอ้ย
เฮ้ยพี่จะตายแล้ว
กู
เมื่อกี้
ตู่
ผมยิงแดงเกือบเลย
ใจเย็นกูตู่ใจเย็น
โอเค
ใจเย็นนะ
ผมรออยู่ ได้เดี๋ยวผมรออยู่
ใจเย็น
โอ้ยไม่เดินแป้ง อุ้ย
กูตู่ ถ้ายิงไม่แม่นเดี๋ยว
เดี๋ยวผมจะแพ้แล้วเนี่ย
กูตู่แพ้พี่สักคนไม่ได้หรอ
<laughs>
กูตู่ชนะมาแล้วเยอะแล้วกูตู่แพ้พี่สักคนไม่ได้หรอ
ไม่ได้ ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ผมจะแพ้ไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะนี้ไง
เสียชื่อหรอ
ผมแพ้ไม่ได้เลย ไม่ใช่
ทำไมหรอ อ๋อไม่อยากเป็นแฟนพี่หรอ
ไม่ใช่ <laughs> แพ้ไม่ได้นะจริงๆผมยังแพ้ไม่ได้
กูตู่ไม่อยากเป็นแฟนพี่
เอ้า
อ๋อกูตู่ตายแล้วเหรอ
ไอ้ผมเพิ่งยิงไปนัดเดียวเองนะเมื่อกี้ เอ้ยผมโดนน้ำแล้วพี่อูช่วยด้วยพี่อูจะแพ้แล้วพี่แก๊สอยู่ไหม
กูตู กูตูโอ้
ไหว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 แน่นอนไหวแน่นอน อืม
กูตูสู้
อันนี้ผมจะใช้ประมาณ เกือบเกือบเอาจริงเลยนะอันเนี้ย
ๆนะจะเอาจริงเลยเหรอ
ไม่แค่เกือบเฉย
เอาพี่ไม่ได้เหรอ
ๆแป้ง แป้งไปไหนหรอ ไปไหน
ใจเย็นนะกูตู
โดนแน่ๆโดนแน่ๆ แป้งไม่โดนแป้ง แป้ง
กู
แป้ง
ตูใจเย็น
ไม่โดน
โอ๊ย เศร้าแล้วเนาะ กูตู่โหดจัง
ไหวไหม พี่จะไหวไหมเนี่ย
พี่ไหวอยู่
ได้เลย
Oh my god
อ่ะผมพร้อมละ
พี่ก็ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ตอนนี้
มาซ้ายมาขวาแป้ง อุ้ย อุ้ยอุ้ยเจ็บพี่เจ็บนะน่า
เฮ้ ย เออกูตูอ่อนหน่อยๆ
แป้ง
กูตูอ่อนให้พี่หน่อย
แป้ง หลบได้หลบได้
กูตูอ่อนให้หน่อย
แป้ง ไป
กูตู
อืมนี่แหละเกมนี้แหละ พี่เตรียมรับแรงกระแทกได้เลยนะ
แรงกระแทกเลยเหรอ
ใช
โอ้
่
แรงกระแทกเลยอ่ะกูตู
ผมจะเล่นเชิงตึง
กูตู กูตูจะ
เชิงตึงม้ากอเกมเนี้ย
กูตู่ใช้คำว่าแรงกระแทกเลยเหรอ
ใช่
พี่คิดไปไกลมากเลยตอนนี้ใช้คำว่าแรงกระแทก
แล้วก็มันจะเป็นแบบว่าผมจะแบบว่าเดินหาอย่างเดียวไงมันก็เลยเรียกว่าแรงกระแทกใช่ไหมื
อ ม
มาแล้ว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  แรงกระแทกแรงกระแทกไปแล้วจ้าแป้ง แป้ง แป้ง
กูตู
แป้งมาซ้ายมาขวาแป้งหลบได้หลบได้
กูตู่จะสนุกมากเลยตอนนี้
อยู่ข้างหลัง แป้งวิ่งเกือบโดนเกือบโดนเกือบโดน แป้ง
กูตู
ว้า ช่วยดูด้วย
กูตูตูอย่าหนีสิ กูตู
ถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลาแล้วใช่ไหมที่กูตู่ต้องตาย
ใช่ ซ้ายมาหัวซ้ายมาหัวซ้ายมาหัว แป้ง
กูตู่อย่าเพิ่งหนีพี่จี
พี่พร้อมยัง
พี่พร้อมรับแรงกระแทกละกูตู่
ยา พี่วิ่งหนีก่อน
ไปไหน
แป้งเฮ้ยพี่ไปไหนแล้วอ่ะ
พี่ลงมาข้างล่างพี่
อยู่ข้างล่าง แรงกระแทก แป้ง
เครียดวะ
โอ้อีกเกมเดียวเองอ่ะ พี่เกมเดียวเองผมจะแพ้แล้ว
พี่จะไม่แพ้กูตู่แน่ๆ กูตู่
โอเคได้เลย
กูตู่ไม่อ่อนให้หน่อยหรอ
เดี๋ยวผมท่องคาถาแป๊บนึงนะ
<laughs> ตกกระถาเศร้า กูตู่ใจเย็น กูตู่โหดจัง
เรียบร้อย เอา ผมบอกแล้วพี่เตรียมตัวรับแรงกระแทกได้เลย
กูตู่เล่นแบบเก่งมากอ่ะ
ใช่หรอ
ใช่แบบเล่นเก่งมากเลย
โอ้โหอันนี้ฟุกล้วนๆเลยนะ
ใช่กูตู่เล่นแบบเก่งมาก
<laughs> ไม่เก่งหรอก
กูตู่
ครับผม
พี่เมย์จะบอก
แต่ว่า
พี่แกล้งกูตู่เล่น
ฮะ
พี่ไม่ได้เป็นคนหนึ่งหนึ่ง
ใช่
วัดแบบไหนวะ
ฟิล์ม อะไรนะฟิล์มไม่ได้เล่นเหรอ
ใช่พี่ไม่ได้เล่น
พี่ตุ๋ยไหมพี่ตึงยังพี่
<laughs> อ้าว
แต่
คนนี้เล่นเหรอคนเนี้ยคนที่เป็นรูป น้ำเงินนี่เหรอ
ใช่ ใช่เด็กกระโปงคนนี้แหละเล่น
อ๋อพี่นั่งข้างๆกันใช่ไหมอ่ะ
<laughs> ไม่ได้นั่งข้างๆ โหดมาก
<laughs>
กูโหดมากเลยอ่ะ แบบ อุ้ยเป็นเกมที่แบบไม่ตกใจมากเลยอ่ะ ก็ฝากไปกดติดตามกูตู่แล้วก็บอสได้นะ ก็ถ้าเกิดใครอยากให้พี่กับบอสไปแกล้งคนอื่นเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาดูทุกคนเถอะพี่สองคนแกล้งกันเองบ่อยแล้ว เราไปแกล้งคนอื่นบ้าง เจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย